เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่า ผมเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ เสียงมัน อ่า <coughs> มันแหบนะครับ แล้วก็ นู่นนี่นั่นนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ที่อ่า อำเภอเปือยน้อยนะครับ จังหวัดบ้านไผ่นะครับ <laughs> จังหวัดอะไรวะนี่ <laughs> ไม่ใช่จังหวัดบ้านไผ่นะครับ <laughs> จังหวัดขอนแก่นน่าจะขอนแก่นละมั้งครับนี่ ไม่งั้นก็สารคามนะครับ เดี๋ยวต้องต้องถามกันดูดูก่อน เอาหน้า อันนี้ยุคขอนอันยุคขอนแก่นหรือสารคามครับ
อยู่
เขตจังหวัด
เป็นขอนแก่นบ่ ขอนแก่นขอนแก่น
ขอนแก่นบ่ โอ้ขอน
อำเภอไปหน่อยครับ
โอ้อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่าคลิปนี้ผมก็จะมาพูดอ่า พูดถึงเรื่อง ของคนงานลงปูนนะครับ <laughs> ผมมาตะกี้นี่นะครับ ก็คือแบบว่าเอ่อ เดี๋ยวเดินไปด้วยนะครับเดี๋ยวเดินชมรอบๆก่อนนะครับคลิปนี้ก็ล้างรถ <coughs> เรียบร้อยนะครับล้างอยู่คลองเตยแต่ว่าไม่ได้ล้างคัสซีนะครับล้างแต่ภายนอกกับล้อนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็มีเสลดนิดนึงนะครับแล้วก็ อา อาการดูดูอาการก่อนนะครับ <laughs> ดูอาการตัวเองด้วย <laughs> ไม่ได้หักโหมนะครับแต่ว่ามันอากาศเปลี่ยนสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็เลย อ่าเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มอาการดีแล้วนะครับก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คนงานก็สี่คนห้าคนประมาณนี้นะครับ อ่าผมมาตะกี้นะครับนี่นี่ ดูหน้าคนนั้นไว้นะครับเสื้อดำๆ <laughs> คือแกนั่งมาหน้ารถนะครับอ่านั่งมา หน้ารถกับผมนะครับ น้ำอ่าน้ำไม่ซ้ำนะครับก็คือตัวเหม็นมากนะครับไม่ได้แบบว่าผมไม่ได้รังเกียจนะแต่ว่าโอ้มันเหม็นจนออก เหมือนกับกินสมเลยครับกินโตประมาณกินสมเลย โอ้ยผมเนี่ยเปิดกระจกแลนมา ฝ่าวแลนแลนบักเร็วเลยแหละว่างั้นนี่โอ้เหม็นแฮง แบบว่าผู้อยู่นั่งข้างนี่จนโอ้จนวินหัวเลยครับว่างั้นนี่มานํกันนี่จนวินหัว ขี่รถแห้งล้มแห้งๆนั่นก็ยังเหม็นอยู่อ่ะพี่น้องโอ้ยเบาะสายผมก็เลยขัดแหวกขัดยางเรียบร้อยละแต่บ่รู้ว่าจีหอมบ่เด้อ โอ้เดลกกระดาษว่า จิไล่ลงไปกับจิบุกับกับบ่หูจักลานนะครับ อ่าถ้าผมไล่เขาลงนะครับลงไปนั่งข้างล่างผมก็ไม่รู้จักร้านนี้นะครับเพิ่งเคยมาครั้งแรกด้วยนะครับโอ้ ก็ต้องได้จำใจให้เขานั่งด้วยนะครับ <laughs> นั่งหน้าด้วย โอ้โคตรเหม็นนะพี่น้อง กินตัวสารสมนี่คือจิบ่ถือหรอกน้ำก็คือจึงบ่ถือยักเที่ยวดอกประมาณนี้นะครับ โคตรสมอะครับ อ่า ลงปูนแล้วนี่คือผมบ่ให้หนังเลยนะครับบ่ไหวบ่ไหว กินตัวนี่อุ้ย สารสมกับบ่ทอแล้วไอ้บักนาวนี่ แต่ยังว่าหอมกว่านี่โอ้ <laughs> วินหัวเลย วินหัวติกเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นอำเภอ ก็ถือว่าใหญ่มากใหญ่ยาวอยู่นะนะ น่าจะน่าจะยาวไม่ใหญ่นะครับน่าจะยาวโดยประมาณ โอ้ยภาพดีๆแน่ เอาแต่ได้ภาพไป
ถอยหลังอีกบ่พี่
ฮะ
ถอยหลังอีกบ่เนี่ย
เอาเอาถอยเอาถอยหลังมาไว้หมองซื้ออันขาเจ้าไหม อันนี้ก็ใส่ปูนนก เขียวกับนกเพชรนะครับ อีกครับอีกอีก อีกอีก อีกครับ พอ กินส้มนี่เหมือนจะ โอ้ยคือยังสีหักนะครับพี่น้อง กินแห้งค่ะโก้ไหว เล่าผ่อน้ำจะเกี่ยวบ่บุนี่ ยังหยิบบ่ผ่อน้ำจะเกี่ยวแล้วครับ น้ำอ่าแบตเตอรี่นี่ก็ เริ่มจะ กินน้ำกันแล้วนะครับ แบตเริ่มกินน้ำกันแล้ว ก็ เช็ค เช็คไม่ขาดนะครับ เช็คอยู่ว่าเศร้า อ๋อเดี๋ยวครับอ๋อนี่ขึ้นไปก็แน่นี่แม่ทั้งหน้าแม่ อ๋อทั้งหน้าขึ้นไปไว้เรามีมันมีเสือกมัดอยู่เด้ ไอ้ บ่มันมีเสือกอยู่หันมัดอยู่นะ อยู่ปูนนี่ไหม เนี่ยเนี่ยเห็นบ่อยู่ตีนได้ แม่นครับมัดน้ำนะครับ นี่ก็เป็นลานวัสดุก่อสร้างนะครับ ลานวัสดุก่อสร้างโอ้ ว่าอยากผากได้กินตัวเพิ่นนะ บ่หลายบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นบ่ลงให้ โอ้ โคตรเหม็นน่ะ ผมล็อกประตูทางซ้ายไปแล้วตอนเนี้ย ล็อกประตูทางซ้ายกะว่าสิบ่ให้เพิ่นขึ้นนะ โอ้ คนหยังบ่อาบน้ำจังเม็ดเว้ย บ่อาบน้ำซ้ำบ่น้ำก็อยากนั่งหน้าอีกต่างหาก นั่งข้างนอกใครเนี่ยเว้ยโอ้โคตรเหม็นน่ะ บ่แห้งก็บ่ได้ครับเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ลงปูนให้ยากอีกละแบกลงเองอะ ได้ความยากเจ้าของ เจ้าได้นั่งไฟเดียวเดียวนะ โอ้ สุดยอดเลยบ่ซื่อซะ โอ้ยไอ้บ่ได้มัดจังซั่นมัดแต่ผ้าใบซื่อ เอาบ่มัดดอกกันว่ากันน่ะหันเจ้าสิมัดจังไง บ่บ่ต้องมัดเลยไอ้เอาเอาเอาไว้นั่นน่ะเดี๋ยวผมจัดการเองครับ ถอยก่อนเลยครับ โอ้ถอยถอยเขาลืมแล้วบัดนี้ โอ้ นี่ ทางข้างนี่โอ้ย ฉีดน้ำหอมแล้วก็ยังได้กินอยู่เอามีร่องโอ้ โคตรเหม็น ผมก็จะถอยเข้า ทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จกันนี่ ครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโอ้ โคตรเหม็นนะท่านผู้ชม อยากบอกอยู่ โคตรเลย โอ้คนอย่างบาปน้ำแต่เกี่ยว กินเหล้าความหน้าความหมาย ไม่อยากขึ้นรถมาได้แล้วมันว่าได้กินเหล้านะครับครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ อย่าลืมกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนกันด้วยนะครับผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อ่าช่วงตะกี้นี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับที่ว่าไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อ่าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ